ประหยัดน้ำมันสุดๆ 23.3 กิโลลิตร มาพร้อมด้วยเลขไมล์เพียง 15,000 กิโลค่ะ
ถูกและดีราคายุติธรรมต้องศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5
ถูกและดีราคายุติธรรมต้องศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับฝนนะคะและรถอีโก้คาร์นะคะ ที่เราเพิ่งได้มาใหม่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Mitsubishi Attrage ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวก่อนเปลี่ยนโฉมที่เป็นโฉมปัจจุบันนะคะ เป็นรุ่น GLS ค่ะ รุ่น GLS คือรุ่นรองท็อปนะคะ ตัวนี้นะคะออกห้างมาอยู่ที่ 575,000 บาทค่ะ ตอนนี้นะคะหายไปเกือบ 250,000 บาทค่ะสำหรับรถเพียงแค่ 2 ปีนะคะ เราพิเศษสุดๆค่ะอยู่ที่ 329,000 บาทค่ะ เดี๋ยวฝนจะพาไปชมนะคะ สเปคแล้วก็ออปชั่นของรุ่น GLS Minor Change กันค่ะ ไปชมกันค่ะ สำหรับ Mitsubishi Attrage ตัว Minor Change นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีกระจังหน้าที่แตกต่างไปจากกระจังหน้าตัว MY18 นะคะ ตัว MY18 จะเป็นกระจังหน้าแบบแนวนอนแบบโครเมียมใช่ไหมคะ ตัวนี้นะคะก็จะ change แล้วนะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งค่ะ ด้วยกรอบของกระจังหน้านะคะ เป็นสีดำแบบ piano black ค่ะ พร้อมด้วยชายกันชนล่างแบบรังผึ้งเช่นกันค่ะ มาพร้อมด้วยนะคะ ไฟ daylight นะคะ เป็นแบบ LED ค่ะ เสริมด้วยไฟสปอตไลท์คู่หน้าค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector ค่ะ ส่วนของล้อแม็กนะคะ จะเป็นล้อแม็กรุ่นเดียวกับตัวท็อปเลยค่ะ จะเป็นล้อแม็กสีดำนะคะ มาพร้อมด้วยนะคะ สเปคยางก็คือขอบ 15 ค่ะ ซีรีส์ยางกันนะคะก็คือ 185/55 R15 ค่ะ กระจกมองข้างนะคะของรุ่น GLS นะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ พร้อมด้วยไฟเลี้ยวนะคะ กระจกมองข้างเป็นแบบพับและปรับด้วยไฟฟ้าค่ะ เสริมด้วยนะคะกันสาดให้แล้วทั้ง 4 บานค่ะ ตัวนี้นะคะตกแต่งนะคะ ตัวมือจับนะคะ ด้วยโครเมียมให้ค่ะ ตอนที่เราชมรถอยู่นี้นะคะ รถเพิ่งเข้ามานะคะ เราไม่ได้เก็บงานใดๆ ยังไม่ได้ทำสีอะไรเลยเนาะ ให้ลูกค้าดูแบบสภาพเดิมๆ จากเจ้าของเดิมกันค่ะ ส่วนของด้านท้ายนะคะ อาจจะมีตำหนิเล็กน้อยนะคะ พวกรอยขีดข่วนเนาะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาค่ะ แต่เราก็จะยังไม่ทำสีค่ะ ยืนยันค่ะ ให้ลูกค้าดูแบบนี้ก่อนนะคะ ตัวด้านท้ายนะคะ คิ้วมือเปิดฝาท้ายนะคะ จะเป็นแบบโครเมียมค่ะ ตัวนี้นะคะ GLS นะคะ จะเป็นกุญแจแบบ keyless สำหรับเปิดฝาท้าย สามารถกดและเปิดฝาท้ายได้เลยค่ะ เดี๋ยวฝนเปิดให้ชมค่ะ กุญแจเป็นแบบ keyless นะคะ เราสามารถกดตรงนี้เพื่อเปิดฝาท้ายได้ค่ะ ด้านหลังนะคะของรถแบบซีดานนะคะ จะมีความกว้างสามารถจุของได้เยอะค่ะ ก่อนเราไปชมด้านในนะคะ ตัวนี้นะคะเราได้กุญแจมาครบทั้ง2ชุดนะคะ เป็นกุญแจรีโมทแบบ keyless นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเหมือนกับตัวท็อปก็คือ GLS Limited เลยค่ะ เป็นกุญแจแบบ keyless ค่ะ เวลาเราเปิดนะคะ กระจกมองข้างก็จะเปิดด้วยไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันค่ะ ตัวด้านใน GLS นะคะ ตัวนี้จะเป็นภายในเป็นเบาะผ้าค่ะ แต่ถ้าเราไม่ชอบเบาะผ้าเราก็เปลี่ยนแบบเบาะหนังได้นะคะ ตัวนี้นะคะเริ่มตั้งแต่ด้านข้างนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้าค่ะทั้ง4บาน ตัว GLS นะคะก็จะเป็นกุญแจแบบ Start Stop Engine ค่ะ มีระบบนะคะการ เตือนการชนแบบฉุกเฉินค่ะ ช่วยเบรกอัตโนมัตินะคะ พวงมาลัยนะคะเป็นแบบหุ้มหนังค่ะ ตกแต่งด้วย piano black สีดำค่ะ ด้านซ้ายนะคะก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรับและวางโทรศัพท์แบบบลูทูธได้ค่ะ ตัวนี้พร้อมด้วยนะคะซิงค์นะคะคำสั่งเสียงค่ะ เดี๋ยวฝน สตาร์ทรถให้ชมกันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นไมล์แท้นะคะ สามารถเช็คประวัติที่ศูนย์ได้ค่ะ มาด้วยเลขไมล์ที่ 15,200 กิโลนะคะ จอ LCD นะคะ เชื่อมต่อด้วยบลูทูธค่ะ iPod USB ค่ะ มาพร้อมด้วยนะคะ แอร์แบบดิจิตอลนะคะ จะเป็นเหมือนตัวท็อปเลยค่ะ หัวเกียร์นะคะ เป็นแบบหุ้มหนังค่ะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ CVT ค่ะ ด้านหน้านะคะก็จะมี ที่บังแดด2ตำแหน่งพร้อมด้วยกระจกตกแต่งค่ะ สำหรับระบบความปลอดภัยนะคะ ตัวนี้นะคะให้ถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาค่ะ พร้อมด้วยระบบเบรกแบบ ABS ค่ะ สำหรับแอททราจนะคะ ก็จะมีที่วางแก้วด้านหน้า 2 ตำแหน่งค่ะ และสำหรับผู้โดยสารด้านหลังอีก 1 ตำแหน่งค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ Dodge m y w e นะคะ 1.2 ลิตรค่ะ มาด้วยแรงม้าอยู่ที่ 78 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาทีนะคะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 100 นิวตันเมตรค่ะ ตัวนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆค่ะ อยู่ที่ 23.3 กิโลลิตรค่ะ
ดูรถไม่เป็นก็ซื้อได้ นิกศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 รับประกันโครงสร้างตัวถัง ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำ ไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนครับ
ค่ะ ซื้อที่นี่นะคะ สบายใจเรียกดูประวัติได้ทุกคันค่ะ
หนิงศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 ช่วยทุกฝันดันทุกเคส ไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องค้ำ ออกง่ายได้รถชัวร์
โปรโมชั่นออกรถเริ่มต้นที่0 บาท ผ่อนได้นาน 84 งวด ดอกเบี้ยต่ำสุดจากทุกธนาคารค่ะ ไม่ว่าอาชีพไหนก็ซื้อได้ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วไทยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการมาทดลองขับนะคะ search Google ง่ายๆว่าศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 ค่ะ โชว์รูมของฝนนะคะ อยู่ที่บนถนนรามอินทราค่ะ กม.1 ค่ะ ซอย 5 แยก 9 ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการสอบถามโปรโมชั่นก่อนนะคะ สามารถโทรหาฝนน้องหนิงหรือว่าพี่นิกนะคะ เบอร์โทรฝนฝากไว้ภายใต้คลิปนี้นะคะ สามารถปรึกษาฟรีนะคะ 7 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนค่ะ หรือต้องการชมรถเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ www รถบ้านซอย 5 ค่ะ เรามีรถให้เลือกกว่า 200 คันนะคะสำหรับวันนี้ฝนต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้ากับโปรโมชั่นดีๆ ลดราคาพิเศษกันอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ